สวัสดีค่ะ ชื่อจ๊อบนะคะ วันนี้ก็มาตัดไหม เคสกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงครบ 10 วันค่ะ พอดีเห็นรีวิวใน TikTok ค่ะ แล้วก็ศึกษามาแบบว่าหลายคลิปอยู่เหมือนกัน แล้วคิดว่าคุณหมอทำดีแล้วก็ส่วนมากหลายเคสเป็นที่น่าพอใจอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยตัดสินใจมา ปัญหาก็คือว่ารู้สึกว่าเราเป็นคนชอบแต่งหน้าค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าตามันยังไม่สวย แล้วก็เลยส่งรูปมาให้ทางคลินิกดู แล้วก็ คลินิกแนะนำว่าให้ทำเป็นเคสกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงทำให้ดูตาดูสดใสขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ อย่างแรกเลยหลายคนทักว่าไม่บวมไม่ช้ำเลย แล้วก็ แผลสวยมากแบบไม่เขียวเลยอะค่ะ แล้วก็แบบว่าวันนี้ก็ครบแบบ10 วัน รู้สึกว่าโอเค happy กับ ผลลัพธ์ค่ะ ก็คืออย่างแรกเลยก็แบบว่า location แบบหาง่าย แล้วก็ พนักงานดูแลดีค่ะ แนะนำตั้งแต่แบบว่าขั้นตอนแรกจนทำเสร็จเลย แนะนำดีมากๆค่ะ ได้ค่ะ ก็คือแนะนำว่าคุณหมอพิกุลทำดีมาก คุณแบบ consult กับคุณหมอเรารู้สึกพอใจ ให้โจทย์อะไรไปคุณหมอก็แบบทำตามอย่างที่ได้เลยค่ะ ก็ happy มากๆค่ะ